นี่ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตามคำเรียกร้องนะครับ ถามมาหลายคนนะครับ บอกให้ผมรีวิวชุดหน้าหน่อย ว่างบเท่าไหร่ครับ ชุดนี้ก็อยู่ 7,300นะครับ อันนี้พันกว่าบาทเกือบ2,000อันนี้เป็นอิตาลีนะครับ เบอร์ 14 อันนี้ฝาแอนแท้ แล้วปลอกเฮนอันนี้เป็นเดโทน่านะครับ แล้วก็จุกปลายนะคม แล้วก็ชุดล่างก็เป็น ล้อ DID นะครับผม แล้วก็จานเมกาเทค จานเมกาเทคอยู่ชุดหนึ่งพร้อม spacer ผมซื้อตั้งแต่มัน7,000เลยนะครับ แล้วก็ปั๊มปากข้างก็อยู่5,000ถ้วน ขานี่ก็อยู่ประมาณ200-300นะครับ แล้วยึดสาย อันนี้ก็อยู่ประมาณ300กว่าบาทนะครับ ล้อก็อยู่3,200นะตอนผมซื้อ ปั๊มบน7,300นี่พันกว่าบาทก็ ประมาณนี้ครับ ลองไปคำนวณดู ราคา ไม่แพงเท่าไหร่ครับ จับต้องได้ครับ สภาพก็ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นคลัตช์มือครับ4วาล์ว แต่ผมถอดคลัตช์มือออกไปให้ลูกค้าแล้ว เอาไปใส่4วาล์วคันที่แล้วนะครับ รถผมก็ยังไม่ได้ไปซื้อฝาคลัตช์เลย อันนี้ก็ยังไม่ได้เดินสายนะครับ ก็ใส่ไว้ ประมาณนี้ครับ ฝากร้านด้วยครับผม อะไรจุกจิกนิดหน่อยพอมีครับ รถก็รับทำนะครับ รับทุกอย่างเลยตอนนี้ มีบางอย่างที่ไม่รับนะครับ งานภายนอกตอนนี้ยังไม่ค่อยได้รับนะครับ ผมครับ